สวัสดีแฟนๆ One Piece แล้วก็เพื่อนๆ Pirate of Sea of Storm อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมมาเป็นคลิปสั้นๆนะ ก็คือจะสอน วิธีเชื่อมอีเมลนะครับสำหรับคนที่ เข้าเกมมาแล้ว แล้วแบบ หาเมนูไม่เจอว่าแบบเอ้ยมันเชื่อมอีเมลตรงไหนนะ ตอนแรกผมก็หาอยู่นานกัน แบบมันน่าจะอยู่ตรงแถวๆนี้หรือเปล่า แต่ก็แบบไม่มีใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะครับสำหรับคนที่เข้าเกมมาแล้วนะ เนี่ยมันจะมีปุ่มนี้อยู่เห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยครับ ปุ่มเนี้ยที่มันจะอยู่ข้างๆเนี้ยครับ ที่ผมเลื่อนไปมาอยู่นะอันนี้นะ ปุ่มนี้นะครับ กดได้เลยนะครับ กดปุ๊บ มันจะมีหน้าต่างข้างล่างขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็น ID guest ของผมเหมือนกันนะ ผมยังไม่ได้เชื่อมอีเมลนะครับ ก็พอมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาเนี่ยให้เรากด go to buy ไปเลยนะครับเนี่ย go to buy ล่างขวานะ ก็คือเป็นการ buy กับอีเมลนะครับ กดปุ๊บเนี่ยมันก็ให้เราใส่ อีเมลได้แล้วนะครับ ก็ใส่ไปได้เลย แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะส่งOTP ไปหาที่อีเมลเรานะครับ แล้วก็ใส่ password ที่เราต้องการไป เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการ เชื่อมอีเมลนะครับ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็สั้นๆครับผมจบแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ